ไก่หั่นฝอยนะคะ ไม่สับกระเทียม แครอทกะหล่ำวุ้นเส้น เตรียมตัวเริ่มเลยพี่น้องคะ เริ่มเลยจ้า ผัดปอเปี๊ยะ ไก่ให้สุกก่อน ไก่จะเป็นชิ้นบางๆ ยาวๆ จะไม่สับนะเพราะทำกินเอง นี่เลยเป็นสูตรที่ พี่สะใภ้จะบอกว่าเวลากินปอเปี๊ยะยายจ๋า เนื้อเต็มๆ คือผสมผสานได้เนื้อไม่มีแต่ผักนะคะ มันก็ธรรมดาเราทำกินเองเนาะ ผัดไก่ให้สุก แครอทลงไปเลยจ้า ผักเอาแบบกรอบๆนะคะ โอ้กะหล่ำเยอะมาก แต่ว่าผัดแล้วเขาก็ยุบเด้อพี่น้องค่ะ ง่ายๆอย่างนี้แหละไม่ยากเลยสำหรับผัดปอเปี๊ยะนะคะ ลงไปเลย เส้นซับซอส เส้นซับซอส น้ำมันหอย ใส่ตามใจฉันนะคะ รสชาติกะเอาเด้อ รสดี น้ำตาลไม่ต้องเยอะเพราะว่าผักเขาก็ เขาเรียกอะไรอ่ะ ผักเขาก็หวานอยู่แล้วเนาะ พริกไทยแค่นั้นจบรส ค่อยๆก่อนนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วเนี่ย แค่นี้แหละแค่ผักยุบนะคะ พริกไทยออกอยู่นะ รสชาติอร่อยแล้ว ใส่แซ่บหลายนัวหลาย ชอบอะไรก็ใส่ไป นี่รสดีเติมได้ ทำเอง พอค่ะ ยายจ๋าว่ายายจ๋าจะเอากระดาษรองซับน้ำ ข้างล่างด้วยนะคะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ กระดาษเค้กอยู่ไหนเอ่ย เราจะไม่ได้ใส่ตะกร้าเนาะ จะไม่ได้ใส่ตะกร้าเลย โอ้อกเอ้ย ตรงนี้เด้อ นี่ ซับน้ำเขาด้วยนะคะ น้ำซอส ยังไงอะ วาย เตรียมไว้เย็นเตรียมห่อนะคะ พี่น้องขาสีสันสวยไหม นี่อันนี้สวยใช่ เล็กนะ เล็กกว่านี้ <laughs> เล็กหรือใหญ่ เอาข้างบนก่อนนะ ห่อปอเปี๊ยะจ้า ชิ้นไก่ด้วย เมื่อก่อนห่อชั่วโมงนึง300ยายจ๋าทำได้นะ เดี๋ยวนี้ทำตัวเองนะ อารมณ์ฉันนะฮะ รับจ้างอะ่ะ ชั่วโมงนึงได้300ชิ้น พยายามห่อให้ดีเสมอ อันนี้ทำกินเองจัมโบ้2อัน3อันอิ่ม ห่อไว้ วันหนึ่งห่อพี่เขาตอนมาใหม่ๆมาเที่ยว3เดือนนี่แหละอาชีพที่จูงใจทำให้ยายจ๋าขอฝรั่งแต่งงานเพื่อมาอยู่เบลเยียมนะ <laughs> มาเที่ยว3เดือนพี่เขาให้ไปห่อปอเปี๊ยะ อยู่ที่บ้านเขาเปิดร้านใหม่ กะละมังใหญ่ๆเลย700 1,000 3ชั่วโมง เดี๋ยวทีนี้ก็จะใส่แพ็คนะ ลูกสาวเห็นไหมเนี่ย นี่ก็แพ็คใส่ถุง เตรียมทอดไหมเอ่ย ปอเปี๊ยะจะปอเปี๊ยะ